ของต่างจังหวัดก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมนะครับ เมื่อวานนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ประชุมวิดีโอคอนเฟอเรนซ์กับผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ก็เป็นการซักซ้อมพลเอกอนุพงศ์ก็เน้นย้ำสูตรหลักคืออย่ากาดตก Social Distancing เนี่ยครับก็จะเป็น2สิ่งที่จะต้องทำแล้วก็จะเน้นย้ำเหมือนเดิมก็คือนโยบายของส่วนกลางเนี่ยคือนโยบายหลักแต่ถ้าในจังหวัดของท่านผู้ว่าแต่ละจังหวัด สามารถที่จะปรับระดับให้เพิ่มสูงขึ้นได้แต่ต้องไม่หย่อนยานไปกว่าศบค พลเอกอนุพงศ์ก็บอกว่าดูภาพรวมแล้วทั่วประเทศก็พร้อมที่จะเข้าสู่ระยะที่3ในวันนี้ หาดบางแสนกันหน่อยคุณผู้ชมฮะย้ำว่าวันนี้เปิดก็จริงแต่เป็นการทดลองเปิดประกอบกับทุกวันจันทร์ปกติหาดบางแสนปิดอยู่แล้วนะครับโดยปกติดังนั้นวันนี้เปิดแต่เป็นการทดลองยังลงเล่นน้ำไม่ได้เต็มรูปแบบเนี่ย5 มิถุนายนซึ่งเขาจำกัดหลายอย่างเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมคือไม่สามารถจะไปทำอาหารบนชายหาดได้แต่ซื้อได้ก็คือพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยจะไปจัดขายอยู่ในบริเวณนั้นส่วนพื้นที่กางเต็นท์หรือว่ากางเตียงผ้าใบเขาก็จะมีการปรับ แน่นอนฮะมันจะต้องน้อยลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะควบคุมกันอย่างเป็นระบบลองฟังเสียงบรรดานักท่องเที่ยวหน่อยนะฮะอยากจะเที่ยวกันแย่และอยากจะลงเล่นน้ำเหมือนกันครับ
นะสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวน้ำทะเลเหมือนบางคนเขาก็อึดอัดนะเขาก็อยากมาพักผ่อนผ่อนคลายมั่ง แล้วมันก็ดีสำหรับพวกผู้ประกอบการแถวเนี้ยเขาก็จะได้มีรายได้ เด็กก็อยากเล่นแต่ผมก็บอกเล่นไม่ได้ แต่พามาได้
ก็ดีใจอะค่ะที่เปิดเพราะว่าบางคนเขาอยากมาปิดเทอมเด็กๆปิดเทอมช่วงปิดเทอมอยากมาเที่ยวอย่างลูกมาจากต่างจังหวัดอะค่ะก็บอกอยากมาเที่ยวกรุงเทพแต่พอมาถึงแล้วก็มาเที่ยว <laughs> แต่ทะเลไม่ได้ก็เลยแบบอย่างน้อยๆก็มาดูมาเห็นทะเลแล้วก็ โอเคแล้วค่ะทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเอง อยากแบบอยากมาเที่ยวแต่ว่าทุกคนก็ต้องป้องกันตัวเองอยู่แล้ว
อยู่ที่บ้านอย่างเดียวมันก็ถ้ามองถึงนโยบายเราก็เห็นด้วยนะแต่ถ้าพูดถึงบรรยากาศแล้วเราก็อยากออกมาผ่อนคลายเจอทะเลเจออะไรนอกบ้านบ้างเพราะมันก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยสบายไม่ค่อยรู้สึกว่ามันอึดอัดอะเราก็คงต้องดูแลตัวเองก็คงป้องกันตัวเองให้ได้ในระดับหนึ่งเพราะว่า เราก็คงแบบเหมือนเดิมไม่ได้แล้วค่ะ
ท้อนจากบรรดาผู้ประกอบการก็เยอะนะครับปิดไปเนี่ยไม่มีรายได้กันเลย
ไม่ขายเลยค่ะพอปิดถนนปิดหาดมันก็ไม่มีคนมาก็มาไม่ได้รถมันวิ่งไม่ได้เพราะเขาปิดนานไงปิดนานเขาก็อยากจะมาเที่ยวมาเล่นกัน นานไหมเหรอ ถ้าคนขายของแม่ค้าแล้วก็น่าจะนานอยู่นะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเขาก็โดนปิดกันเหมือนกันหมดนั่นแหละมันก็คงจะดีนะ
การค้าการขายก็น่าจะดีขึ้น
ค่ะ
ที่ผ่านมารายได้เราลงฮวบเยอะไหม
เยอะ
เยอะแค่ไหน
มันน่าจะมันก็เยอะเพราะปกติหน้าร้อนทุ่งเมษาจะขายดี คนจะเยอะมากเลย หอพักเต็มทุกวันนี้มันไม่ได้เลย
นี่เป็นความเดือดร้อนครับอ้าวย้ำอีกครั้ง 5 มิถุนายนเต็มรูปแบบแต่ขอให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเข้มงวดด้วยนะครับ อย่างที่ระนองนี่จะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของจังหวัดที่เขาดำเนินการมาตรการเข้มข้นเขามีการลงทะเบียนผ่าน Thai QM คือใครก็ตามที่มาจาก 5 จังหวัดเสี่ยงภูเก็ตปัตตานียะลานาราธิวาสสงขลาไม่ต้องกักตัวไม่ต้องมีใบรับรองแพทย์แต่ในกลุ่ม 5 จังหวัดเสี่ยงนี้ต้องลงทะเบียนกับ Thai QM และจะมีการสอบถามมาทำอะไรเข้าพื้นที่มาเพื่ออะไรจะไปที่ไหนจะอยู่นานขนาดไหนเฉพาะใน 5 กลุ่มเสี่ยงนี้อันนี้จะเป็นมาตรการที่แตกต่างของแต่ละจังหวัดแล้วนะฮะส่วนจังหวัดอื่นๆคาดว่าตอนนี้พร้อมแล้วคุณผู้ชมจะร่วมกันจัดรายการก็ได้ว่าจังหวัดของคุณผู้ชมเป็นอย่างไรกันบ้างในวันนี้วันแรกของการคลายล็อกดาวน์นะครับ
ค่ะ ใช่เฟส3นี่เดินทางข้ามจังหวัดได้ก็จะมีเรื่องของการท่องเที่ยวให้ได้เห็นกันมากขึ้นเนี่ยนะคะ